สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมเติ้ลครับ
ผมเฟิร์สวันวรรณกรครับ
อ่า
อ่าเป็นไงคะวันนี้เราก็มาร้องเพลง
ใช่ใช่ครับวันนี้ก็ไดมอนด์ก็ชวนมางาน Diamond on Ground ใช่ก็มาร้องเพลงแบบกลางแบบว่าสนามหญ้าใช่
ใช่ ชวนพวกเรามา ใช่ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากครับแล้วก็สนุกมากด้วย
จริง ครับ
แล้วช่วงนี้เราก็คือแบบขึ้นเวทีบ่อย
นั่นน่ะสิครับอยู่ดีๆช่วงนี้ก็แบบว่าเป็นมีงานร้องเพลงต่อๆกันหลาย
ต่อต่อกันหลายงาน
แต่พี่ติดใจเมื่อวานนี้ตอนที่เขาแนะนำคู่เราสองคนขึ้นเวทีอ่ะ
งาน ฮะ
เขาแนะนำว่าอะไรได้ยินปะพี่เก่งแนะนำว่าอะไรได้ยินปะ
ไม่ได้อื
เออ
มเขาบอกอะไร ลากนักร้องอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นนะฮะ
พอได้ยินปะพอได้ยินปะ
ผมก็ได้ยินว่าเราจะนักร้องไงนะครับ นะครับ
<laughs>
เออทำไมอ่ะเขาปกติเขาเรียกเราอย่างนี้เหรอ
ไม่ปกติก็น่าจะแซวๆกันแบบว่าเราเราชอบร้องเพลงด้วยกันกับเก่งเราก็ชอบร้องเพลงกับเก่งด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วเก่งก็น่าจะเห็นเราสองคนแบบร้องเพลงด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขาเรียกอย่างนี้บ่อยๆประจำอยู่แล้วหรือว่ายังไง
ไม่บ่อยนะฮะอยู่คิดอะ
เอาไม่บ่อยแสดงว่ามีเคยเรียก
ไม่ไม่มีไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้อารมณ์ไหนเหมือนกันถึงเรียกแบบนั้นขึ้นไปอะไรเงี้ย
เอาเฟิร์นเฟิร์สเคยได้ยินไหมเคยได้ยินพี่เก่งเรียกอย่างนี้ไหม
ก็เหมือนเหมือนจะ
เหมือน
เหมือนจะเคย
เหมือนจะเคย
<laughs> เหมือนจะเคยแต่ว่าไม่ไม่ได้บ่อยครับ
อ่าแต่แต่ชินแล้ว
ใช่ ไม่ชิน
แล้วพอเขาแล้วเขาเรียกอย่างนี้แล้วเป็นยังไง
<laughs> ก็
ก็ตกใจ
หูอื้อ
อ่า
หูอื้อไปชั่วขณะ
<laughs> ใช่
แต่ว่ามันก็มีหลาย moment เนาะ
ฮะ
เออ
ใช่เป็น moment ส่งความสุขให้ทุกคนไงร่วมทำบุญ
ไม่ moment ที่เธอส่งน้องขึ้นบนเวทีอะมันคืออะไรก่อนเออ
<laughs> มาอ่า
อ๋อผมผมตื่นเต้นไงพี่เติ้ลเลยแบบว่าช่วยช่วยช่วยแบบพาพา
ใช่แบบน้องตื่นเต้นเพราะน้องต้อง
แบบว่าเดี๋ยวพัวเพื่อแบบว่าผมหา
ใช่เพราะน้องต้องร้องคนเดียว
center ไม่เจอ
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะมันไม่มีมาร์คไม่ใช่ไหมมันไม่มีมาร์ค
มี
มี
เออว่ายังไงคะว่ายังไงหรือว่าเป็นปกติอยู่แล้วพอดีไม่ค่อยได้เห็นแบบ
<laughs> ครับ
อะไรอย่างนี้
อื
ถ้าปกติเราจะขึ้นด้วยกัน
ม อ่าปกติขึ้นด้วยกัน
มากแต่ว่ามัน
<laughs> ปกติขึ้นด้วยกันแล้วพอมันต้องขึ้นคนเดียวเราก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดินไปส่งหน่อยนิดนึงละกันอะไรอย่างงี้ใช
อ่
มั
่
า
นมันมันมืดด้วยครับใช่
ใช่มันมืดมันมืด
อ่าฮะ
ฮะ
หล่อมืดไหมอะ
แสแสดงว่าหลังจากนี้เวลาแบบว่าร้องเพลงคนเดียวจะต้องมีการเดินไปส่งตลอด
ไม่ต้องก็ตลอดก็ได้
ไม่คือตอนแรกมันเป็นคิวเต้นก่อนร้องก่อนพอดีเราเต้นอยู่บนเวทีพอดีก็เลยอ่าเดี๋ยวพาน้องไปอะไรอย่างงี้ถ้าแบบร้องที่อื่นอาจจะแบบเราอาจจะไม่ได้ขึ้นพร้อมกันไม่ได้ขึ้นต่อกันอะไรอย่างงี้ใช่ฮะ
อ่าแต่ถ้ามีโอกาสก็จะ
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสก็จะอาจจะพาขึ้นไปอะไรอย่างงี้ผมบังหน้า
เออ
เออ
เออผมบังผมบังหน้าน้อง
อืม
นี่ เพราะวันนี้เราไม่ได้เซ็ตผม
<laughs>
ครับ
เราฟิลฟิล
เรวิว
อ่า
ใช่
ฮะ
ถามเรื่องนี้ก่อนเลย
ครับ
เราครบรอบเก้าเดือน
ครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างคะติดฝนเก้าเดือนเนาะ
เก้าเดือน
ครับผม
อ๋อ
จริงก็ ก็เป็นแบบ เก้าเดือนที่เราก็แบบ
เป็น
ทำงานด้วยกันเป็น partner กัน
ใช่เป็น partner official
อ่า
Official แต่จริงๆเราก็เราคือเรา รู้จักกันมานานกว่านั้นใช่แบบอยู่ด้วยกันมานานกว่านั้น
ใช่ครับรู้จักกันมาเกินเกินปีแล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่
แต่ก็เป็นเก้าเดือนที่รู้สึกว่าแบบ มีความสุขแบบแฮป happy ทุกๆวันตั้งแต่แบบวันแรก
เออมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างพอมี partner เป็นแบบ official แล้วอะเออ
เปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ก็ก็ดีขึ้นชีวิตดีขึ้นครับพี่เติ้ลก็แบบว่าคอยคอยเรียกว่าไงคอยแบบว่าช่วยช่วยอะไรหลายๆอย่างอยู่ครับ
อืม โอ้
ยังไงชีวิตที่ขึ้นแบบไหนเผื่อคนไม่มีคู่เอ้ยเผื่อคนไม่มี partner เขาจะอยาก
เออ อ๋อไม่เราเราพอเราได้เป็น partner เราก็แบบช่วยกันทำงานแบบช่วยกันแบบมีอะไรไม่ได้หรือว่าอะไรแบบติดขัดอะไรเงี้ยเราก็แบบ
ใช่ ใช่แบบคอยปรึกษากันอะไรอย่างนี้
ปรึกษากันตลอดว่าอ้าวทำไงดีหรือว่าแบบร้องเพลงนี้เราจะร้องยังไงดีเราไปงานนี้เราจะทำยังแบบว่าเออเราจะ
ใช่ ใช่
แบบอะไรยังไงดี
แล้วก็มีแบบว่าเพื่อนคอยร้องเพลงด้วย
ใช่เราจะแบบใช่ฮะ
ก็เหมาะกับคู่รักนักร้อง
อืม
ก็
ใช่ป่ะใช่ป่ะเออ
<laughs> อันนี้แฮชแท็กเหรอแฮชแท็ก
โอเคโอเค เอาจริงเหรออ๋อเป็นทะเลพี่เลยป่ะเดี๋ยวพี่
ไม่ เอาไม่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 
ไม่มี
ใส่เลยนะเดี๋ยวพี่ใส่
ไม่
ไม่เอา
ได้ไหมได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา ไม่แต่ก็นั่นแหละครับก็เป็นเก้าเดือนที่แบบก็ผ่านไปเร็ว มากๆเหมือนกันเพราะเราก็แบบทำงานด้วยกันมาตลอดอยู่ด้วยกันมาตลอดมันก็เลยรู้สึกว่าเวลาแบบในทุกๆวันแบบเออผ่านไปเร็วเนี่ยใช่ครับอืม
ครับ
ครับผม
ครับ
ปีหน้าปีหน้ายังไงดีเพราะว่านี่คือเก้าเดือนแล้วนะแต่ก็สิบเดือนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออเรามีแผนอะไรยังไงสำหรับแบบ การมี partner ของเราบ้าง
ก็จริงๆก็ คือแผนจริงๆแบบ goal ในปีนี้ของเราก็ถือว่าแบบ ก็ทำทำได้ตามที่แบบเราก็ตั้งใจไว้แล้วก็ ในปีในในในปีถัดๆไปต่อไปเราก็แบบเราก็มีแบบหลายๆอย่างที่อยากทำด้วยกันแบบอยากแบบอยากโตไปด้วยกันอยาก อย่างที่ทุกคนบอกว่าแบบอยากอยากเห็นเราสองคนมีคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรเงี้ยสักแบบครั้งเราก็รู้สึกว่าเราอยากอยากมีอะไรเงี้ย
ครับ ถ้าอยากมี
อ่ายังมีต้องก็ต้องมี
แล้วก็ต้องมีก็ถ้าถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสใช่ครับ
ต้องบอกพี่ออฟ
แต่ก่อน เอ
ต้องบอกพี่ออฟ
แหละ
อ
ใช่ครับอยากแบบปีหน้าก็เขมจิราด้วยก็แบบอยากให้เขมจิราก็ประสบความสำเร็จ
อืมใช่
ครับผมใช่ครับอยาก
เอาเพลงเอาเอาเรื่องเพลงก่อนดีกว่า
ใช่ อืม
เรื่องเพลงอ๋อเพลงผมเหรอครับ
เฟิร์สว่าไง เออ
อ๋อเพลงผมก็ใกล้เลยครับตอนนี้ก็ได้ฟังฟังอันนี้เรียบร้อยเลย ก็
ฟังอะไรฟังอันนี้คืออะไร
ฟังอะไรครับ
ฟังฟังเพลงฟัง
เอาไม่บอกผมมันกระเดิก
ไม่ทันอ่ะ
เอาเออ
<laughs>
เออ
ผมยุ่งฮะ เออ
ยังไงยังไง
อ๋อ อ่ะมันผมไม่รู้ว่าพูดได้ถึงไหน
เออ
จริงๆก็น่าจะแบบ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พี่ก็ไม่รู้ต้อง
นะ ก็
จริงน้องก็เพิ่งได้ฟังมาแบบนิดนึงใช่ไหมล่ะ
คือจริงๆคือจริงๆ process ถึงไหนแล้ว คุณพี่เชื่อว่า
ถึงไหนละ
ก็ตอนนี้ก็กำลัง
แบบหลายๆคนรอ
แบบว่าปรับเขาเรียกว่าอะไรอะครับปรับปรับเพลงแบบแก้ไขแบบชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอะไรเงี้ยดนตรีตรงนู้นตรงนี้ท่อนร้องอะไรต่างๆแอดลง
อืม อืม
ad-lib อะไรเงี้ยก็กำลังปรับแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปอัดนะแต่ว่าแบบฟังจาก
อืม
demo ที่พี่เขาส่งมา
อืม
เฟิร์สมีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้างคะสำหรับเพลงซิงเกิลแรกเลยใช่ป่ะของเรา
ใช่ ใช่ซิงเกิลแรกครับ
ที่เป็นเพลงช้า
มีส่วนร่วม
เพลง
อย่านะ หยุด
ไม่
ไม่เร็วอะไรอย่างนี้เหรอ
บอก <laughs> ไม่บอก <laughs> ต้องรอลุ้นเอาครับ
ใช่
แต่ว่าแต่
<laughs>
เรามีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้าง
มีส่วนร่วมอะไรยังไงก็ทั้งเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าแนวแบบว่าอยากได้เพลงแนวไหนอะไรอย่างนี้ด้วยครับแล้วก็อยากได้ความหมายเพลงเป็นยังไงชื่อเพลง
อืม อืม
พวกประโยคในเพลงต่างๆอะไรอย่างนี้ก็
อืมอืม
อ่าอุ้ยมีประโยคที่มาจากแบบเราด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า อืม
อันนี้ต้องว่าต้องรอฟังครับเพราะว่า
ก็เก็บเป็นได้
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆน้องก็แบบมีมีแบบ มีแบบ request อะไรหลายๆอย่างในเพลง
ใช่
แสดงว่าเติ้ลฟังแล้ว
นะน้อง ได้ฟังมานิดนึงพอน้องเปิดให้ฟัง
อุ้ยทำไมอ่ะทำไมต้องมีคนมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่น
ไม่น้องก็แบบปรึกษาว่าเป็นไงพี่เติ้ลชอบ่ไหมแบบดี
ใช
ไม่รีบพูดเลยเนาะ
ไหม
กลัวใครรู้ตอบก่อนกลัวหลุดโป๊สุด
<laughs> กลัว กลัว ครับผมแต่ก็พอพอก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพลงนี้แบบแบบก็เข้ากับน้องเพราะว่าเป็นเพลงแบบ คือฟังแล้วมันก็นึกถึงน้องอะไรเงี้ยครับอืมใช่
อ่าก็คือมีความเป็นแบบเฟิร์สมาก
มีความเป็นเฟิร์สใช่
ใช่
ๆอ่า
ครับ ใช่ครับ
โอ้ยไม่กล้าพูดแล้ว
มาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ดีมาเมื่อไหร่ปีหน้า
ต้องรอติดตาม เมื่อไหร่ อันนี้ผมไม่ยังไม่ชัวร์เลยแต่ว่าแต่ว่าน่าน่าจะปีหน้าเนี่ยแหละครับ
พี่ออฟพูดหรือยังอ่ะไม่รู้ อ่า
น่าจะปี
พูดตอนไหน
ยัง
ส่งกระแส เมื่อวานเมื่อวานสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์
ก็จะว่า
สัมภาษณ์พี่ออฟเหรอครับ
เออสัมภาษณ์รวมสัมภาษณ์รวม
สามารถรวม
อ่า
อ๋อ
อืม
อ่ะเราจะไม่หลอกน้องแล้วน้องเริ่มเลิกลาก
อ้าวโอเค
แล้ว
เออแล้วแล้วแล้วของของเพลงคู่อะไรอย่างนี้ล่ะเออ
ครับ
<laughs> เพลงคู่
มันเพลงคู่น่าจะ น่าจะต้องรอเพลงน้องก่อนแล้วก็ ไม่
แล้วก็เพลงคู่เลย
ไม่ไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วก็เพลงเพลงพี่เติ้ลก่อนไง
เพลงพี่ด้วยเหรอพี่มีด้วยเหรอ
อ้าว
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องถามพี่ออฟแบบ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับต้องถามพี่ออฟ
ไม่แต่ว่ามันต้องมีเพลงมันจะขึ้นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตการจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันมันต้องมีเพลงก่อน
ก็จริงครับอันนี้จริงๆนะพี่ออฟคือถ้าแบบ
เอาละเอาละเอาละ
<coughs> ถ้าวันนั้น <laughs> ครับผมก็จริงๆก็แบบว่าถ้าอยากให้แบบวันหนึ่งแบบมีคอนเสิร์ตเราก็ต้องมีเพลงแล้วคือคอนเสิร์ตมันก็ต้องมีหลายเพลงอะไรเงี้ยเออมันต้อง
อ่า
ใช่
มีหลายซิงเกิล
อ่
ใช
อะไรเงี้ยเอ่อ
า
ก็ฝากด้วยละกันครับ
ไม่ได้เพลงเดี่ยวเพลงคู่
<laughs> อะไร
<laughs> อ่
อ่
เพลงใช่
า
า
ครับเพลงคู่ด้วยเพลงดูโอด้วย
เออ
ก็ บอกเขาไปเลยว่าคือช่วงนี้พี่เติ้ลซ้อมเต้นอยู่พร้อมแล้ว
ใช่แต่เมื่อเช้าพี่เติ้ลเพิ่งเต้นไป
ไม่
อ่า
แต่แต่แต่เต้นอะไรนี่เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นในช่องพี่เติ้ลนี่
เออ
อ่า เอาแล้ว
เพราะว่าอันนี้มีแบบมีคนปล่อยท่าให้ไงใช่
ใช่
ใคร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 สอนใคร
พี่
โอ้ยไม่
ปล่อยท่า
อันนี้ก็แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่เมื่อเช้าคือแบบเต้นคอนเทนต์เฉยๆแต่
บอกเออ
อ่า
ใช่
ว่าพอดีมีพี่พี่พี่ที่เป็นแบบ คุณครูไม่เป็นคุณครูสอนอะไรอย่างนี้
ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าเต้นอะไรก็วันอี
ใช่เข้าไปได้ในช่อง
<laughs> ใช่
What If
<laughs> ครับผม
เออ
ครับ ฮะ
<laughs>
<laughs>
อ่ะเข็มจีราเราเป็นยังไงบ้าง
เกมกีฬาตอนนี้ก็
ก็
อีกไม่กี่วันก็จะเปิดกล้อง คิว สี่ แล้วครับก็
อืม ฮะ ครับ
ฮะ
ต่อเลยฮะ
ใช่ไหม
ฮะใช่ใช่ใช่บอกเอ้ย
ได้แหละ
บอกได้หรือยังบอกได้หรือยัง
บอกหรือยังไง
อ้าวนี่ไง
อ่ะคุณคุณ
ไม่แต่ว่าก็จริงๆก็เดือนนี้แหละฮะเพราะว่ามันเดือนนี้มันก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว
ใช่ ใช่อีกไม่กี่วันแล้วครับก็จะเปิด
อุ้ยเดี๋ยวนี้ยังทำงานอยู่เหรอ
มีถ่ายมีถ่าย
ทำมีทำมีถ่าย
อ่าแล้วเราได้ไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันไหม
นั่นน่ะสิ ยัง
จองน้องหรือยังหรือนัดกันไว้แล้ว
อันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าน้องแบบ ยังไงหรือว่าเรา เรามีงานไหมเนี่ย
เออทำงานหรือเขาดาวไหม
ก็ต้องรอต้องก็ต้องรอดูตารางงานก่อนด้วย
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีงานเขาน์ดาวน์ด้วยกันไหม
<laughs> ยังไงดี
อันเนี้ยต้องต้องยังไม่ชัวร์เพราะว่า น้องก็แบบน่าจะมียายกับคุณแม่มาหาอะไรเงี้ยเราก็
เขารู้ทุกเรื่องนะเราอ่ะ
ไม่แม่ยายกับแม่เขามาหาบ่อยมากครับคือแบบ
เฮ้ย
ก็รู้อีกอ่ะ
เขา
อ่ะก็บอกไงบอกแบบว่าเผื่อ
<laughs> บอกบอกน้องบอก
เรา
เวลาพี่เติ้ลชวนไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกทุกเรื่องเหมือนกันนะเราอ่ะ
ก็บอก
<laughs> ไม่เราก็แบบเออเห็นเห็นว่าเออน้องแบบอยู่กับครอบครัวเราก็อยากให้น้อง
เอาบอกได้ อ่ะแต่พี่เติ้ลพี่เติ้ลก็บอกไงเวลาแบบว่าแม่พี่เติ้ลมาหาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
ก็บอกได้
ใช่
นี่บอกพวกพี่หรือว่า หรือหรือ
<laughs> บอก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 
บอกได้
บอกใช่ใช่ครับน้องก็จะ
แต่ว่าก็เจอกันแล้วหมายถึงว่าเจอครอบครัว
ก็เจอครับก็เจอก็ก็ได้เจอมีโอกาสเจอไม่กี่ครั้งครับแต่ว่าก็เจอแล้ว
อ๋อเจอแล้วแนะนำตัวกันยังไงคะ
<laughs> กูจำไม่ได้แล้วนานมากแล้วว่า
<laughs> ตอนนั้นไปไหนนะไปไปตีเทนนิสใช่ไหม
อ๋อตีเทนนิส
ไปตีเทนนิสเจอ
อ่า
ตอนนั้นเจอแม่อ๋อก็เจอก็เจอทั้งอ๋อเจอ
เจอแม่ตอนนั้นแม่มาคนเดียว
<laughs> เจอทั้งบ้านกับแม่พี่แล้วก็เจอทั้งแบบแม่น้องเฟิร์สใช่ครับ
อ่าเฟิร์นแนะนำพี่เติ้ลยังไงคะ
อันตอนนั้นมี เอาบอกว่าเนี่ยอันนี้พี่เติ้ล
อ่า
แค่นี้เลย
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
ใช่ เพราะว่าแม่แม่ผมแบบว่าคอยส่องอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะต่อต่อ
ครับผม ครับ ยังไงล่ะ
อ่ะแล้วแล้ว
เต้นเหรอเต้นก็บอกว่า
เติ้ลแนะนำ
ก็นี่น้องแม่ก็บอกว่าไม่ต้องแนะนำหรอกรู้รู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่
เอ
เคยเห็นอยู่แล
เหมือนแม่ผม
้ว
อ
เลยแม่ผมก็คอยส่องผมตลอด
รู้
<laughs>
แม่แบบคอยดูตลอด
จักยังไงรู้จักยังไง
แม่ส่องอยู่แล้วแบบโอ้โหส่องผ่านแบบทุกแอปที่ที่ส่องได้
แม่พูดถึงไหม
อะไรฮะ
แม่พูดถึงไหมว่ายังไง
พูดถึงแม่ก็บอกน้องแบบเออน่ารักร้องเพลงเพราะอะไรเงี้ยใช่แบบร้องเพลงเก่งกว่าเต้นอีกอะไรเงี้ยเราก็จริงจริงน้องน้องร้องเพลง
ไม่ ไม่จริง
อ่
ไม่จริง
เก่ง อืม
าเคยบอกเขามาเคยบอกเขาไหม
นั่นอะไรฮะ
เคยบอกเขาไหมว่าแม่ชม
ไม่เคยบอกเลยฮะ จริงๆแม่แม่ชมแม่พี่ชม
ไม่ ไม่จริงพี่เติ้ลเก่งกว่า
โอ้ยไม่ได้เก่งกว่าหรอกเราก็ลองด้วยกันนี่แหละ
เอ๊ะ อันนี้หน้ากล้องใช่ไหมเฟิร์ส
ฮะ
หน้ากล้องหรือหลังกล้องก็ขิงนั่นแหละ
อ่า
ฮะ
หยอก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 
ขิงมาเป็นไล่
<laughs>
อ่ะถามเรื่องไปญี่ปุ่นกันมา
ครับ
ฮะ
หน่อยเออเขามีแต่คนแซวว่าญี่ปุ่นหวานมากไม่ไม่เหงาเลยคู่นี้
ญี่ปุ่น เขาพูดผิดหรือเปล่าเขาพูดว่าญี่ปุ่นหนาวมากหรือเปล่าประมาณนี้ญี่ปุ่นหนาวมาก
หนาวมากใช่ เพราะอุณหภูมินี่คือแบบเลขตัวเดียว
ใช
แล้วก็ซัป่โปโลนี่คือติดลบ
เออ
ติดลบ
ซัปโปโรนี่ยังไงคะเอ๊ะเราไปซัปโปโรกันเหรอ
เราไปซัปโปโรมาครับใช่
ไปทำอะไรกันหมายถึงว่าเขาไปกันหมดเลยเหรอเรา fan meet ที่ไหน
เราแฟนมีที่โตเกียว
แล้วซัปโปโรมาได้ยังไงก่อน
ซัปโปโรอันเนี้ยอยู่นอกเหนืองานละ
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าเราเราไปญี่ปุ่นครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากอยากเที่ยวด้วยก็เลยตอนแรกหาที่เที่ยวว่าไปไหนดีไปโอซาก้าหรือว่าไปไหนดีแล้วก็ แบบซัปโปโรหิมะตกพอดี
เออ
ก็เลยแบบ plan ไว้ตอนแรกตั้งแต่แรกว่า
อ๋อ มันไม่ได้ใกล้ อยู่ใน plan
นอกจากงานจะอยู่ในแผน
มันไม่ได้ใกล้กันเลยอ่ะ
มันไม่ได้ใกล้กันเลยต้องนั่ง
ใกล้
ต้องนั่งเครื่องไป
หรอใกล้ไหม
ไม่ไกลอะต้องนั่งเครื่อง
นั่งนั่งเครื่องชั่วโมง
ชั่วโมงสี่สิบชั่วโมงห้าสิบ
โอ้ยไกลอยู่
เออเกือบสองชั่วโมงอันนี้ไม่รู้ตัวเลยเหรอว่า
ไกล ไกล
แบบนานแค่ไหน
แล้วนั่งเครื่องแป๊บเดียวผมหลับอะครับบนเครื่องก็เลยแป๊บเดียว
อ่า
พี่ก็หลับเหมือนกัน
ว่านั่งเพลินก็เลยไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมง พี่พี่เติ้ลพี่เติ้ลวางแผนไว้แล้วว่าจะพาน้องไปซัปโปโรปะ
จริงๆก็ ก็ก็คิดไปแล้วครับเพราะว่าแบบนั่นแหละอย่างที่บอกว่าเราแบบไปไปทั้งทีเราก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็เลยหาที่ไปก็เลยเป็นซัปโปโรแล้วก็ ก็หาที่เที่ยวว่าไปไหนบ้างอะไรก็อยู่ใน
เพราะเราอยากเหมือนแบบว่าอยากไปเจออากาศหนาวแบบอยากอยากไปเห็นหิมะแล้วก็ได้
ใช่
คือน้องน้อง
ได้เห็น
request หรือว่าพี่เติ้ลอยากพาไป
เติ้ลน่ะอยากพาไปเองเพราะว่าเติ้ลน่ะอยากอยากเจอหิมะเติ้ลชอบหิมะไงครับก็เลยแบบไปเพื่อเพื่อตั้งใจไปเพื่อแบบไปไปดูไปเล่นหิมะ
ก็คือตั้งใจว่าอยากจะไปเล่นแล้วก็อยากพาน้องไปด้วยอ่าได้ได้เจอหิมะไหม
ใช่ ใช่ใช่จริงจริงจริงไง เจอครับ
เจอครับ
คือตอนแรกอ่ะเราขึ้นไปแบบบนรถไฟแล้วเราก็เจอเลยเป็นแบบใช่ไหม
อืม อ๋อใช่เราขึ้นมาจากเขาเรียกว่าอะไรเป็นสถานีรถไฟ
ใช่เพราะเรานั่งจากสนามบินมา
แล้วเราเดินขึ้นมาแล้วก็วู้อย่างนี้เลย
ใช่เป็นแบบ
ยังไงนะ
<laughs>
เป็นหิมะแรกนะคะ เออ
หิมะแรก
เป็นหิมะแรกใช่
อุ้ยเราเจอหิมะแรกด้วยกันใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
เคยเคยเจอเออเฟิร์สเคยเจอหิมะแล้วป่ะ
อืมเอ้ยตอนนั้นตอน
เฟิร์สเธอจะลืมทุกอย่างไม่ได้นะ
ตอนตอนนั้นตกไหมนะตกเลย ใช่ไหมที่ ดี เอ็ม ดี Land นะ หรือว่ามันกองอยู่ตรงพื้นอยู่แล้วนะ
ไม่ตกยังมีแรง
หรอ
ใช่
มันกองอยู่ตรงพื้นอยู่แล้วเหรอ
น่าจะใช่ เพราะตอนนั้นมันประมาณ จำไม่ได้กี่องศาเหมือนกันแต่น่าจะไม่ตก
ใช่จำจำไม่ค่อยได้ว่ามันตกไหมแต่จำได้ว่ามันอยู่เต็มพื้นเลย
อื
อ่า
ม
แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบว่าตกแบบ
หิมะตกเลยแสดงว่า
เปียกเลย
ต้องต้องเรียกว่าอะไรอะไปแบบสัมผัสหิมะตกครั้งแรกของเราอะ
ถ้าของน้องไหม
หมายถึงครับ
หิมะตก
มาส่งครั้งแรกด้วยกันอะ
อ่าใช่ใช่
ขึ้นด้วยกันน่ะน่าจะใช่
น่าจะใช่
อ่
ใช่
แค่ถ้าถ้าตอนที่ไป
า
รอบ ดี เอ็ม ดี Land ไม่ตกก็ก็แสดงว่ารอบนี้ตกใช่เพราะรอบนั้นผม่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตกไหม
อา อืม
ใช่
ฉันอยากเฟิร์สมากเลยอ่ะ
<laughs>
เก่งมากเลยอ่ะ อ่ะยังไงบ้างได้ข่าวว่าคือป่าเปย์ทุกอย่างทริปนี้
น้องครับ ไม่เออแบบอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเออเรา support น้องนะเราก็ support
ใช่
ใช่ไหม
เอาตั๋วเครื่องบิน
ก็
ค่าโรงแรมอะไรพวกเนี้ย
เออ เออ
ไม่มันคือมันยังอยู่ในแบบเอออะไรที่เราสามารถพอพอ support ได้อะไรเงี้ยมันไม่ได้แพงมาก
ก็แพงอยู่ก็เป็นหมื่นอยู่
ไม่ โอ้ไม่ถึง
ก็สำหรับพี่เติ้ลไม่แพงอ่ะ
เป็นหมื่น
แต่ว่าก็สนุกไงก็ happy ไหมล่ะ
ก็ happy ครับ
ดีใจไหมดีใจไหมได้ไป
เออ
ดีใจครับ
ใช่แบบได้เที่ยวกับน้องจริงๆจริงๆก็ happy ทุกครั้งแหละครับเวลาได้ไปเที่ยวกับน้องใช่และครั้งนี้เราก็ที่แต่แต่จริงๆเราขอขอพี่ออฟแล้ว
อ่าขอตั้งแต่ก่อน
ของแต่ก่อนบอกบอกก่อนแล้ว
ก่อนเดินทาง
<laughs> ไม่ไม่ก่อนเดินทางบอกบอกก่อนก่อนก่อนเดินทางไปญี่ปุ่น
ใช่
อ่าก่อนเดินทางไปญี่ปุ่นก็
ใช่ ว่าเรา
ก่อนนะ
คือบอกว่าจะ
จะไปซัปโปโรกันวันนี้อะไร
ขอใช้เวลา ยังไงคะบอกยังไงบอกพี่อ๊อฟยังไง
ใช่ ก็บอกว่าเติ้ลกับเฟิร์สจะไป ขอไปซัปโปโรนะครับวันเดียวอะไรเงี้ยใช่
วันเดียวด้วยอ่ะ
วันเดียว
วันเดียว
one day trip อ่ะ
ไป ตอนนั้นไปวันที่สี่กลับวันที่ห้าเลย
สี่ ใช่เพราะว่าเราอยากกลับมาดูคอนเสิร์ตของนุใช่อยากกลับมาเชียร์เชียร์หนูด้วย
ใช่ ใช่
ก็คือไปสองคนเลย
ไปสองคน
ยังไงบ้างคะที่นั่นตอนนั้นที่แบบเที่ยวกันสองคน
ก็สนุกเนาะ
ก็สนุกดีไปเดินเดินเยอะมากครับวันนั้นแต่ว่าเราเดินแล้วเราก็เข้าไปแอบในร้านเยอะมากเพราะว่ามันหนาวเกิน
มันหนาว
อ่า
ใช่ครับ
ใช่แต่จริงๆเราแอบคุยกันว่าตอนแรกเราจองไว้คืนเดียวเราก็ จองตั๋วเครื่องบินกลับไปแล้ว
ใช่
แล้วคุยกันว่า หรือเราจะอยู่อีกคืนดีแล้วจองตั๋วแบบ ก็เลื่อนเลื่อนตั๋วอะไรเงี้ยมันเลื่อนไม่ได้ก็ต้องซื้อใหม่แหละแต่ดูราคาตั๋วแล้วแบบแพง
นึกว่าบอกว่าดูราคาตั๋วแล้วก็ก็ได้ได้อยู่
อืม แพง
แพง
รู้สึกว่ากลับโตเกียวก็ได้เดี๋ยวไปเที่ยวโตเกียวเอาอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเดี๋ยวก็รอทริปถัดไป
รอที่ถัดไป
รอทริปถัดไปใช่
รออยู่คือเฟิร์สรออยู่
<laughs>
ใช่อยากไปอีกอ่ะญี่ปุ่น
จริงอยากไปเหมือนกัน
เอออยากไปที่ไหนคะอยากไปที่ไหนอีกครั้งหนึ่ง
จริงนั้นอยากไปเนี่ยแหละครับอยากไปฮอกไกโดเพราะว่าอยากไปเล่นสกีจริงๆอ่ะก็ตั้งใจไว้ว่าแบบถ้ามีโอกาสก็อยากไปเล่นสกีครั้งหนึ่งเพราะว่าชอบเล่นตอนนั้นไปแล้วรู้สึกว่ามันเรายังไม่ได้ขึ้นไปบนกระเช้ารอบที่แล้วที่ไปแค่เล่นได้แบบเนิน
อ๋อใช่
น้องไม่ได้ไป
ใช่
ตอนนั้นน้อง
ไอ้ผม ผมอยู่อยู่ที่รีสอร์ทเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
นอนกัน
ไอ้แต่ผมผมไปเล่นอันนี้ไงเล่นอันเนี้ยอันเนี้ย
<laughs> สเก็ตสเก็ต
อ่า
โอ้โห นั่นกลัวมากจริงๆไม่มันมันแบบมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยอ่ะแล้วแบบคือถ้า
อ่ะแต่ผมแต่ผมผมเล่นเก่งกว่าพี่เติ้ลนะอันเนี้ย
ไอเนี่ยอ่าอันนี้พี่ยอม
เออ อันนี้ขอย้อนซัปโปโรนิดนึง
ฮะ
ครับ
จำได้ว่ามีของที่ระลึก
อ่า
ด้วย
คือตอนแรกเราไปที่
tower อะไร tower นะ
ซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ น่าจะชื่อนี้
มีทีวีด้วยเหรอ
มีมันเป็นเสาส่งสัญญาณ ใช่แล้วเราเราก็วิวไปเที่ยวแล้วก็แบบเขาก็มีแบบถ่ายรูปให้ให้เราสองคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ใช่
แล้วก็ เราก็เอาซื้อมา
อ่าเป็นของที่ระลึก
ใช่ครับแต่ว่าเขามีแค่รูปเดียว
เขามีแค่รูปเดียวใช่ครับ
ใช่
แล้วรูปนั้นอยู่ที่ใคร
ผมก็เลยเอามา
<laughs>
ก็คือพี่ต้นได้เห็นแล้วแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่าไม่ได้เก็บไว้
ไม่เก็บ
ไม่ได้เก็บไว้คือตอนแรกอ่ะเต้นอะเก็บคือคิดว่าตัวเองอะเก็บไว้ แต่พยายามหาแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็นึกว่าแบบหายแล้วแต่ก็ไม่กล้าบอกน้องก็เลยแบบ เพิ่งมารู้ทีหลังว่าอยู่ที่น้อง
เพิ่งมารู้เมื่อสัมภาษณ์อย่างที่แล้ว
ใช่ใช่เพิ่งมารู้ตอนสัมภาษณ์แล้วว่าอยู่ที่น้อง
แล้วตอนนี้คือน้องก็คือไปหามา
โอ้ผมไม่หาผมเก็บไว้ตั้งแต่แรก
ก็คือไม่ได้กะคืนอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่คืน
แต่
ไม่ได้กะให้พี่เติ้ลอยู่แล้ว
ไม่
<laughs> ไม่เพราะว่าพี่เติ้ลพี่เติ้ลเห็นแล้วไง
ถ่ายมาส่งเลยสิอยากเห็น
ฮะ
เออ
ก็เดี๋ยวจะได้ลงไงแต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนว่าจะลงตอนไหน
อ๋อ โอเคโอเคครับ
แต่พี่ว่าต้องเก็บไว้แล้วก็รอทริปถัดไปแล้วไปถ่ายใหม่
อันนี้เป็นความคิดที่ดีฮะ
อ่ะก็ไปถ่ายใหม่แล้วก็พี่เติ้ลเอาไง รอบหน้า
โห
แล้วก็ไปที่นี่อีก เพราะว่ามันไม่แพงไงค่าเข้าอ่ะ
ค่าเข้าอะไม่แพงแต่ค่าเครื่องอะแพง
ก็พี่เติ้ลจ่ายไงผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวอยู่
<laughs> โอ้โห
อุ้ยแต่ว่ามันน่ามันน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าแพงอยู่เหมือนกันเนอะตั๋วเครื่อง
แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับช่วงนี้น่าจะเป็นช่วง
บินอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าได้เข้าดาวที่นู่นกันก็น่าจะดีเนาะ
โอ้โหถ้ามีโอกาสนี้อยากไปมากเลย
โอ้
แต่ติดอย่างเนี้ย
น่าน่าจะแพงกว่าเดิมอีกไหมช่วง
ติดแบบอยากไปด้วยนะติดอย่างนี้ติดไม่มีเงินนั่นแหละครับ
โอ้ยระดับีป่า
ม
โอ้ไม่มี
พี่เติ้ลรวย
เราทำงานดีกว่าสามเอ็ดได้แบบจ้างได้เลยครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาดาวไม่ทันก็วาเลนไทน์
<laughs> วาเลนไทน์กุมภา
อ่าถัดมา
เดือนหน้าหนาวอยู่ไหม
หนาวมากกุมภานี่คือแบบหนาวน่าจะหนาวสุดแล้วนะ
หรอ รู้ได้ไง
เช็คอุณหภูมิ
เจ๊กแล้วด้วย <laughs> เจ๊กแล้วด้วย
<laughs> เช็คแล้ว
เออแสดงว่า
เราเช็ค
นะ
ไม่เราเช็คว่าแบบเออช่วงไหนหนาวช่วงไหนไม่หนาวช่วงไหนเล่นสกีได้อะไรเงี้ยเออ
พี่เต้ยเป็นคนวางแผนเหมือนกันนะเป็นคนรอบคอบเนาะพี่ว่า
มาเราก็แบบชอบเช็คก่อนเพราะเราจะได้แบบเตรียมตัวว่าเราต้องเอาอะไรไปบ้างเอาชุดอะไรไปบ้างใช่ครับ
ครับ
พี่เติ้ลสนุกไหมได้ดูแลเฟิร์ส
สนุกนะครับแบบจริงๆอยู่กับน้องก็แบบไม่ต้องดูแลอะไรเยอะเพราะน้องแบบ แบบอันนี้อยู่แล้วชอบเดินไปไหนมาไหนแบบจริงเดินเร็วกว่าต้นอีก เดินทิ้งหนีได้ไปเลย
อะไรเดี๋ยว
จริง
ก็พี่เติ้ลเดินช้า
พี่ว่าพี่เดินเร็วแล้วนะ
ก็เดี๋ยวเดินไม่ครบไง
เอาเดี๋ยวเดินไม่ครบ cardio
เดี๋ยวเดินไม่ ไม่ใช่เดี๋ยวเดินไม่ครบรอบเมืองไง
อ๋อเดินไม่ครบรอบ
ใช่
อ่
เมือง
เพราะเรามีเวลาไม่เยอะ
า
อืมเรามีเวลาไม่เยอะใช่ครับ
อ่ะ
ครับ
เฟิร์สก็เตรียมตัวเพราะว่าพี่เติ้ลเนี่ยเช็คอุณหภูมิแล้ว
ไม่ใช่
ได้เลยเดี๋ยวผมเก็บกระเป๋ารอ
ฮะ โอ้
เออ
โห
โอเค
แต่ถ้ามีโอกาสถ้าว่าถ้าสมมติว่างว่างเราก็แบบมีโอกาสเราก็จะหาหาแบบ หาโอกาสไปแล้วกันใช่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ฮะ
อ่า
ฮะ
เออ
ครับผม
สุดท้าย
ครับ
สุดท้าย Secret Love จบแล้วเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ฮะ จบแล้วเป็นไงบ้างครับเฟิร์ส
ใช่ ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support ตั้งแต่ตอน อี พี แรกจน อี พี สุดท้ายเลย
ครับผม
ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับก็
จริงก็
พี่เติ้ลมีอะไรจะพูดไหม
มีนิดนึงครับผมก็จริงๆก็เหมือนน้องเลยครับว่าขอบคุณทุกคนครับแบบที่ที่ดู
อ่ะ
แบบดูกับพวกเรามาตั้งแต่ อี พี แรกเนาะจนอี
ใช่
พี สุดท้าย อี พี แปดสิบเอ็ดก็ คือถึงมาอาจจะดูยากนิดนึง
ใช่
แต่ว่าแบบทุกคนก็แบบพยายามเข้าไปดูแบบพยายาม
ใช่ไปอ่ะ
support พยายามแบบเออตัด ช่วงนั้นช่วงนี้มาให้ดูว่าชอบช่วงนั้นช่วงนี้แล้วแบบเราแบบก็อ่านทุกอันอ่านทุกคอมเมนต์อ่านทุกโพสต์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ
ใช่ ใช่
happy กับกระแสตอบรับที่ที่ได้มาเพราะเพราะว่าแบบเออคือตอนเราทำไปเราก็
ตั้งใจใช่
ตั้งใจ
ฟีด TikTok เยอะมากนะเอาจริงๆเราขึ้นตลอดเวลาเวลาเจอ
<laughs>
พูดครับ
ขอบคุณมากครับคือจริงก็แบบนั่นแหละฮะคือแบบขอบคุณมากๆครับที่แบบดู support พวกเราจริงๆครับ
แล้วก็แบบว่าขอบคุณพี่ๆด้วยครับที่คอยแบบว่าตัดคลิป พวกเราอะไรเงี้ยผมดูคลิปที่พี่ๆตัดแล้วก็สนุก <laughs> สนุกมากเลย
อืม ใช่ จริงแต่จริงๆอ่ะถึงจะจบแล้วอ่ะแต่ทุกคนก็ยังสามารถไปดูได้เ
ใช่ดูย้อนหลัง
เออ
ออ
ได้
ย้อนหลังได้แล้วก็ดู react ย้อนหลังได้
ดูเราอย่างเราอย่างย้อนหลัง
มีดูมี react แล้วก็มีเบื้องหลังด้วย
ย้อนหลัง behind the scene ใช่ครับอืมใช่ครับ
อ่า แล้วหลังจากเข็มจีราทุกคนก็บอกว่าจะมีซีรีส์คู่อีก อ่าเรื่องอะไรนะ
อืม ฮะอันนี้ใคร
มีแล้วเหรอครับ
เออ
<laughs> พี่ออฟพูดเหรอ
ชอบพูดแล้วเหรอ
พี่ออฟพูดแล้วเหรออะไรมีแล้วเหรอก่อน
อ๋อ แล้วนั่นสิมีแล้วเหรอ
<laughs> ฮะ
ฮะ
<laughs> อันนี้
ไม่มีครับอันนี้ไม่มี
อันนี้ไม่อันไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้คุยอะไรกับพี่ออฟเลยเหมือนกัน
อ่าตอนนี้ก็น่าจะแบบว่า
เข็ม
ทุ่มเทให้เขมจิราก่อน
ใช่ใช่ใช่เพราะเราแบบเขมจิราก็เป็นอีกเรื่องที่เรา ตั้งใจกันมากๆทุกคนจริงๆครับแบบทุกอย่างเลยครับแบบอืมฮะ
จริง
เพราะว่าจริงๆเข็มจีราก็ได้รางวัล
อ๋อล่าสุดเพิ่งได้
อ๋อใช่ใช่
ด้วยเนาะเออ
รางวัลมาใช่
รางวัล
ฉะนั้นทุกคนน่าจะตั้งต้องตั้งตา
ตั้งใจมากฮะตั้งแต่ใช่เราก็สัญญาก็จะพยายามทำเต็มที่ให้ให้ทุกคนแบบให้สมกับที่ทุกคนตั้งตารอแน่นอนครับ
ใช่
อืม
ไหนๆเราอยู่มาเก้าเดือนแล้วฝากอะไรถึงติดฝนหน่อยไหม
ครับผมมีอะไรจะพูดไหมฮะ
อ๋อก็ขอบคุณพี่ๆติดฝนทุกคนนะครับที่คอย support เรามาตั้งแต่แรกเลยครับผม ไม่ว่าจะคนที่แบบอยู่มานานแล้วหรือแม้ก็คนที่เพิ่งเข้ามาครับก็ขอบคุณที่คอยติดตามแล้วก็ support พวกเราครับ
ครับผมก็เหมือนกันเลยครับขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับที่ ที่ก็เข้ามาเป็นแบบว่าครอบครัวเดียวกับ พวกเราสองคนนะฮะแล้วก็คอย
ใช่
support กันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ ก็ support กันไปเรื่อยๆครับหรือใครเพิ่งรู้จักเรานะครับก็ ก็ขอฝากพวกเราด้วยพวกเราแบบว่า แบบเราเราเห็นถึงแบบ แบบทุกคนที่แบบว่า
ใช่เราเหมือนเราดีใจมากๆที่แบบว่าได้มารู้จักกับทุกคนเลยครับเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอทุกคน
คือคือ จริงจริงจริงครับ ครับผมคือแบบรักทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบาย
เก่งมาก